ตอนนี้บ้านสองแม่ลูกกำลังทาสีเนาะพี่น้อง ซึ่งทางสร้างเพิ่นทาได้ประมาณสามชั่วโมงเนาะ แต่ว่าทางด้านหน้าทางด้านในนะทาแล้วแหล้วนะพี่น้องบัดนี้ก็สีทางด้านนอกใช้เวลาอยู่หนึ่งหาสองวันก็น่าจะสำเร็จ มื้อขึ้นบ้านใหม่ของเพิ่นจะแท้กับมื้อวันเสาร์ก็จะถึงนี่เนาะพี่น้อง เอานะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวพรก็ ยังอยู่ที่บ้านสองแม่ลูกคือเก่านะพี่น้อง ซึ่งกาสิมาอัปดงอัปเดตเนาะทางสร้างเพิ่นนะพี่น้องเพิ่นทาสีแล้วเนาะ ซึ่งเป็นสีฟ้านะพี่น้อง สีฟ้าอ่อนๆ ซึ่ง ทางสร้างเพิ่นก็ทาได้สองชั่วโมงกว่าๆแหละนะพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลา อ่าห้าโมงกว่าๆแหละเนาะ ทางด้านหน้าก็ทาเลยนะพี่น้อง ว่าสิใช้สีขาว
ฮะ
ตรงทางหน้านะ
ตัวนี้บ่
แม่
เออกูดูเขาเจาะซ้ำ
แคบขาว
เจาะกูผมออกไป
อ้าว อันนี้ใส่สีขาวก็บ่ทา
ขาว
อ่า
จะได้
ตัวนี้เพิ่นว่าสิใส่สีขาว
เออ
ใส่สีขาวปะ ใส่สีขาวกับป้าไว้
ตัวไกลเลขนี่
เอาทางนั้น
ทับได้แต่ว่ามันบ่เป็นหยังวะ
ได้ครับได้
ชีวิตมันว่าบ่ดู
เป็นสีน้ำนะพี่น้องแต่ทาสำหรับงานใหม่เนาะ ถือว่า งามนะพี่น้องทาทาแล้ว
ไปตก
ฝนกาตกนะพี่น้องวังยานี่ก็ถือว่าแห้งเติบเมื่อวานนี่ก็ตกฝน ที่สิบเก้า
อุปกรณ์ก็เหงา
จากชีวิตเพิ่นว่า
ก่อนหรอก เออจะมารอ
เนาะ
เดี๋ยวจะอ่านเออเดี๋ยว ผมมันจะเออ
มืออื่นก็น่าจะทา แล้วนะพี่น้องมืออื่นทางนอก
แป้งนั่นเป็นแป้งแป้ง แป้งก็กว้าง แป้งก็
สีแดงเนาะ สีแดงกับสีฟ้าเพิ่นซื้อมาสองสีนะพี่น้อง
หล่อนี่
มีแต่ว่าบัตรเพิ่นสีแต้มก็เพิ่นก็สิไปซื้ออีก
หล่อ
เดี๋ยวบัตร เดี๋ยวรถแจ้กลาฮะ
บัวคิ้วเนาะสีน้ำ
บ่
ถ้าสีน้ำมันกลุ่มๆแล้วป่านนี้ แห้งไว้ได้สีน้ำ
สิแห้งแล้ว
เนาะนี่ เพิ่นก็ได้ห้องเรียบร้อยนะพี่น้องการทาสี ซึ่งเฮือนไอ้แก้วเปื้อนเบิด วนลงวันนั่ง
อันนี้ก็เปื้อนอยู่แล้ว
บ่ได้เตรียมพร้อมนะ
แต่ล้างได้
บ่ได้เตรียมพร้อมเปื้อนเบิดนะพี่น้อง
น้ำเต็ม
อันนี้ต้องใส่ผ้าเนี่ย
ตอกแล้วนะ ตอกเท่านั้นเออ
ตอนนี้ก็ลงว่า
เออ
ถ้าเวลามันแห้งมันก็สิเป็นออกอีกแบบหนึ่งได้เนาะ
นั่นแหละอ่าคือสีอันนั้นบอลอันนั้นแหละ บอลสีตัว เพื่อนเขาทาแหละ เพื่อนหน้าปก
อ๋อ
โอ้ยก็ตายแล้วไปแก่หัวกับไปซื้อมาลงสบาย
ก็ได้บุญประตายยังกระเลอเลย
เออ
เออทำมา มันดับอะไรเนี่ย
สีไข่ก็งามในสีเนาะ
อ่า
เป็นคือบอลอันนั้นใส่
มันแห้งจักว่ามันสิเป็นแบบนั้นบ่สร้าง
จะได้
มันจะเป็นออกขาวๆมันบ่
บอตัวนั้นยังบ่ทันนะ ตัวนั้น มันบออันนั้น
เขาคิดว่าแห้งยันจะเป็นสีอยู่จัง
มันบออันนั้น
ออกหมอก
มันบ่น่าบ่ได้แต่นั้นยังเสียนะ
ๆโอ้
ถ้าพร้อมให้มันมีนา
คิ้วคือกันเนาะคิ้วเล็กน้อย
เด้อ
ประตูนี่ใช้สีแดงบ่
สีแดง
อืม ขอบสีขาวเนาะ
นั่น นั่นแหละ
คือสว่าง เปิดเปิดไฟบ่ โอ้บ่เนาะ สว่างสะท้อนแสงอันนี้ คิดว่าเปิดไฟ เอาเดี๋ยวมาพรลงข้างล่างก่อน ไปเบิ่งทางน้องเล่นนาเพิ่น ทำความสะอาดได้นี่ เมื่อวันเสาร์นี่เนาะพี่น้องเป็นมือขึ้น
สบายดี
ทำความสะอาดเนาะ
โดย
ยังบ่เฮิงนะพี่น้องมื้อนี้ก็วันพุธ พฤหัสศุกร์ยังสองวันเอง ยังสองวันเอง ต้องเคลียร์ออกเบิดละแถวนี้เนาะ
เดี๋ยวมา
โอ้จะตีลาชื่อ
อ้อ
มันเสียอะไรจะตีลาที่กูเด็ก
เอาเลย นั่นนั่นกูจะลองลงก่อน
เป็นได้
เอาไว้ดังไฟยามหนาว จะหน่อยสิฮอดยามหนาวแหละ
คนเมียน
เอาไว้แก้หัวก็ได้ อืมน้องเงินนานี่ กองนี่ต้องเอาไปแล้วเจ้า เอาไปกองทีเดียว ยามหนาวแล้วสำคัญแต่ใดๆเนาะพวกเศษไม้แบบสินะ
เออ เงินแกนั่นนะ
ตัวนั้นเอาไปไว้เลยนะ เออ
ไปตังมันทำนี้ แต่ดอกพวก ไม่ตังมองนี่ก็ได้
เอาแจหัวเนาะ
ก็ได้
ยามหนาวนี่ประมาณสองหาสามเดือน หนึ่งหาสองเดือน ก็ถือว่าเศษไม้ที่ ทิ่มไปเนี่ยก็ถือว่าเบิดได้พี่น้องยามหนาวต้องการดังไฟเรียเรา
เงินตังเอาไว้ดู นั่นอะดู
แต่ว่า ยังบ่มีแต่ห้องน้ำนะพี่น้อง ถ้ามีห้องน้ำก็โอเคเลย เรือนเพิ่น
กันได้
เงินตัง
กันได้ นี่แหละนี่
ไปบัตรในกัน นี่ไงฮะ ตากอะไรที่นอกแล้วมาทำ
มันทำมาก่อน
เอานะพี่น้องตอนนี้เพิ่นก็ได้ท่าอยู่ทางด้านนอกเนาะ อ่า ว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงกว่าๆนะพี่น้อง ก็สิฮอดหกโมงแล้วเพิ่นก็น่าจะจักหน่อยก็เลิกแหละ มื้ออื่นเพิ่นแล้วจังสิมาตั้งแต่เช้าแล้วก็ เฮ็ด เผลอๆมื้ออื่นนี่แล้วคิดว่า
วันพุธ
หนึ่งสองมื้อเนาะ วันเสาร์บ่บาดนี้เอาเลือกวันเสาร์ เลือกเอาไปเลยพี่น้อง เลือกจนฮอดมื้อนั้น
สีฟ้าเนาะ
เสียบมันจะแตกโอเค
เอาที่ สบายพี่น้องเพราะว่า <coughs> ตะกี้ว่าสิบ่มีสีเนาะ แต่มีสีก็เลือกไปอีกพี่น้องเพื่อแล้วว่าซั่นซะ
เป็นเสียง
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังพี่น้อง <coughs> ขึ้นมือได้ก็ได้บ่เกี่ยวพี่น้องมือใหญ่มืองาม เกี่ยวที่เฮาสะดวกบ่เท่านั้น เด้อพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องบ่น้อยบ่น้อยว่าไว
นี่ลูกเตียวนี่ตัดตัวตามลูก
เยอะรักเตียว
ฮะ
เยอะรัก
เดี๋ยวสิแวะมาถามแม่คำตาก่อน สวัสดี เป็นอะไรเตรียมยังแน่แล้ว
มันของกินบ่
อ่า
เป็ดมีแล้ว
เป็ดบ่
เป็ด สองโตว
เออ
ไก่ชาม
แต่ทะลึกหน่อยแล้ว
อย่ากินนะ
ก็คืออันนี้เฮ็ดเมนูกินเนาะ
โดย
สีทะเล
อืม
อืม
แต่บ่รวมไก่ตัวนั้นบ่
บ่
โอ้อันนั้นไก่ควันเนาะเพิ่นเอิ้น
แม่น
คือ
อืม
ปัน
ปกเลย
อันนี้เขาเฮ็ดลาบอย่างหน่อยเป็ด้
โอ อ่าเป็ดสองไก่สอง
ไก่ชาม
ไก่สาม
แม่น
อืมอืมอืม
เป็ดก็สองแสนห้ามาเพิ่นเอา
เนาะ สิมาเฮ็ดกินนั่นนี่เลยบ่
ก็สิแม่นหรือว่าแนวใดเขาเฮ็ดกินอันนี้ยังเฮาบ่ฮู้ คันอันไก่
ก็ต้องมาเฮ็ดอยู่เพิ่นแหล้วเนาะ
แม่น ก็ยังบ่ฮู้ยันมันมืดนั่นเด้เฮาบ่มีดอกไผ่
คนเฮ็ดงานชั้น
เฮาแต่เช้าได้บัดนี้ขึ้นเฮือน เขาเฮ็ดกิน
บ่ต่อไผ
เออต่อได้
เอาดอกไผ่มาเดี๋ยวเขาจะเอาดอกไผ่มา
แม่น อันไก่ผูกแขนหั่นก็เขาเฮ็ดแต่มื้อวัน ตอนแรก
ตอนตอนแรกมันสิ
เลย
ต้มไว้เนาะ
ต้ม แล้วกับ อันไก่อันนั้นก็เขาเฮ็ดตอนเช้าเอ้าเขาเฮ็ดลาบกับืเป็ดหั่นเด้
อ ม อืม
พอดีรวมหมดนั้นไก่ สองเป็ดสอง ไก่สามเป็ดสอง
เป็ดผู้บ่
เป็ดผู้บักใหญ่อะลินี่นี่นี่เพิ่นเอามาเมื่อกี้
อื ม ดีดีดี
มีวันยัง
อยู่พุ่นก็ใหญ่ยังตัวหนึงที่ออกไปเอามาอื่นฮะ
แล้วมี แล้วก็มีข้าวปุ้นเนาะ
ข้าวปุ้น
อืม
ยัง ข้าวปุ้นแล้วก็ น้ำน้ำหวานนี่แหละหวานอันนั้น จุเป๊ปสักเป๊ปซี่นี่น้ำหวานอันนั้นเฮาบ่เอานะหวานอันนั้นยาได้บ่เฮ็ด
เอาพวกน้ำอัดลมว่าง่ายๆบ่แม่นน้ำหวาน
แม่น แม่นน้ำอารมณ์มันแหละแม่น
น้ำหวานกินเด้
เดี๋ยวนี้บ่เอาอันนี้
ก็ว่า
อันนั้นมันยากนะ
เออ
มันอยากเฮ็ด
มีแต่เห็นน้ำข้าวปุ้นเนาะ
โดย
ปงบ่ประมาณนั้นปงรักวันชกมันจะดังปก
ข้าวปุ้นประมาณสองหมื่น
สองหมื่น
เอาประมาณสองหมื่น
สองหมื่นนี่ลายไปได้สองหมื่นบ่
สองหมื่นก็มื้อนั้น
เป็นกระเตาะบ่
ประมาณสี่แสนกว่า
เป็นกระเตาะบ่
อ่าเป็นเข่งน่าจะสองเข่งนี่แหละ
เข่งเข่งแบบแบบถ้วยเท่านี้บ่
อ่า
เออกะที่พ่อบ่
พอ หลายอยู่ อืม
อ๋อ
ก็พังเบิ่งเนาะ
เนาะ
เผื่อว่าเงินบ่พอก็เป็นไปได้นะ
หันว่าได้ซา เออ
เพราะว่าการขึ้นบ้านนี่ก็ ใช้งบหลายแน่เนาะ
โดย
สี่ห้าห้าล้าน สามห้าสี่ล้าน
โดย โดย
เพื่อน้ำเพื่อในเนาะเพื่อข้าวเพื่อหยัง
โดย โดย คันข้าวปุ้น
หมากกงหมากกล้วยเด้
มะกล้วยก็ยังบ่ทันได้
ตอนแรกวันศุกร์พุ่นแล้วจังหาเนาะ
แม่น หาเอาตัวงามๆใส่เออเฮาใส่เป็นหน่วยเอาเฮาบ่อยากหาข้าวต้มเด้
สิใส่เป็นหวีเอาบ่ อืม
ข้าวต้มมันเฮาเฮาบ่เอาแล้วเฮาเอาแต่ขนมใส่
แต่ว่าบางคนเพิ่นมีเพิ่นก็ใส่เป็น มะพร้าวแซงหนึ่ง
นั่นนั้นว่ะ
มะกล้วยแซงหนึ่งพี่น้อง
แล้วบ่
มะกล้วยเครือหนึ่งได้เพิ่นใส่
เออ
อ่าข้าวเป็นกระสอบนั่นนี่
แม่น
เหล้าไหอิหยังประมาณนี้
แม่น
อันนี้คือเป็นประเพณี
ให้
เฮาเฮาบ่เคย
เราให้มี มีอยู่ดอกเราให้ครับ
เป็นประเพณีทางทางทางเขต
<laughs> บ่มีเราให้บ่มี
นอกนะพี่น้อง อ๋อ
เฮ็ดเอาแล้ว
บางคนก็ว่า
บ่เฮาบ่มี
คือบ่เอาพระมาสวด พระมาสวดก็ใช้งบคือกันเด้อพี่น้องเฮาก็
แม่น
เฮาก็ซื้ออาหารมาให้เพิ่นเนาะ
แม่น
มาให้เพิ่นฉันก็คือเก่าเนาะพี่น้องแล้วก็มีอันน่ะเงินปัจจัยให้เพิ่นอีก
แม่น โดย
ห้า
แม่น
อ่า
แสนบ่ได้บ่
แม่น
ก็
อือ
ประมาณนั้นแหละ
บ่แตกต่างกัน
โดย
ประมาณนั้นแหละ
<laughs> บ่แตกต่างกันหลายปานใดนะพี่น้อง
โดย แม่น
เฮาก็ต้องเชิญเพิ่นก็ต้องจ้างจ้างรถคนไปเอาอีก
โดย
อ่าพระก็ประมาณสี่ห้าหกองค์ประมาณนี้
แม่น
และมีปัจจงปัจจัยให้เพิ่นแล้วก็
แม่น
ซื้ออาหารมาเตรียมให้เพิ่น โอ้ก็ประมาณสำคัญเนาะพี่น้อง
แม่น
แต่ว่าแถวนี้เพิ่นก็ขึ้นแบบนี้ประเพณีทางนี้นะพี่น้อง
เฮาบ่เคย
คือเว้าง่ายๆเคยของไผของลาวเนาะ
แม่น เฮาเคยแบบนี้
เฮาเคยแบบนี้เฮาก็สบายใจไปแบบนี้
เออ
โอ้ผสมน้ำนะตัวอย่าง
ผู้ใดเคยแบบนั้นก็สบายใจไปแบบนั้นนะนะพี่น้อง
แม่นแม่น
คล้ายๆแบบว่า
ว่าซื้อสีจักทาง
โดย
เคยของไผของลาวเนาะ
ใส่
โดย
สี่สี่นี่
โดย
แม่น
เพราะว่า
อันนี้เป็นสีอย่าง
ขึ้นบ้านใหม่ก็เป็น
สีแดงใต้
ขึ้นมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายเนาะ
โอ้ลูกติ้ง
โดย
ถ้าเฮาบ่เฮ็ดตามที่เพิ่นขึ้นก็บ่อยากสบายใจนะพี่น้องมันมันคาอยู่ในใจ
โดย โดย
เขาเอิ้นว่ามันมันเป็นแบบซี้หั้นแหละก็เลยว่าเฮ็ดเฮ็ดตามที่เพิ่นวางแบบมาแล้วเฮาสบายใจเฮาก็มีความสุขหั้นนะ
โดย โดย โดย
ประมาณนั้น เนาะ
เป็นยังไง
โดย
ครบแล้วบ่บ่ใช่แต่ง
ถ้าเฮาไปเฮ็ดแปลกแล้วเฮาบ่สบายใจเฮาคิดอยู่โอ้ยมันสิเป็นหยังบ่นั่นนี่ แบบไปคิดอยู่ที่จริงแล้วมันคิดอุกตัวเองนั่นแหละเนาะ
ติดอีกได้แล้ว
แม่น
ทีมงาน
แม่น
<laughs> อ่า
เป็นจะได้ของว่าเงินบุคคลสร้าง
เฮาเฮ็ดคือพ่อคือแม่เฮาพาเฮ็ดนั่นแหล้ว
อ่า
จ้างจ้างอีกบัตรสร้างของ
เพิ่นเคยเฮ็ดแบบนี้เฮาก็เฮ็ด
ปู่ย่าตายายพาเฮ็ดก็เฮ็ดสืบทอดกันมาเฮาเฮ็ดแล้วเฮา
โดย โดย
อันนี้ทางเดียวบ่
สบายใจเด้สมมุติเฮาเฮ็ดแปลกหมู่ก็
สบายใจ
เฮาก็บ่สบายใจปานใดแหละหมู่คือบ่เคยเฮ็ดผัดว่า
โดย โดย แม่นแม่น
เป็นดูเป็นดาว
ประมาณนั้นเนาะ
ก็คือว่าได้ได้เขาสิเอาพระสงฆ์อีกเขาสิว่าในนั้นอีกแหละ
อืม อืม
งานยังในงานที่งานบ่
ของเขาบ่เคยเห็นหั่นเด้
ที่จริงก็แบบใดก็ได้คือกันแล้วแต่เราสะดวกสบายเนาะ
แบบใดก็ได้อีกตามแต่ใจเฮาอะนะฮะ
อาจจะซิมซ้ำมันงบว่าซั่นเนาะ
อ่า
นั่นนะ
งบสำนักเอาสำนักนะเป็นหยังเป็น
อืม
เอาเนาะก็
โดย
จุดจุดนักอะคือค่าสร้างอะไรพี่น้องเอ้ยเอาค่าสมันรอด
นี่แหละเนาะพี่น้อง ก็วันเสาร์เนาะพี่น้องถ้าว่าผู้ใดอยาก
เออ งานเจ็ดสิบ
โดย
ร่วม
ห้าสิบกับว่ากันเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าตามงบตามนั่น
ร่วมขึ้นบ้านใหม่ก็ยินดีหลายๆเด้อเนาะพี่น้อง
เขาเช็ดงามกว่านี้ก็ได้อยู่แต่ว่ามันบ่ถึงนะทางเนาะ
สาธุ
ซึ่งคลิปหน้าบ่พรก็
ตอนนี้ก็สองพัน
สิมอบเงินให้ทางแม่คำตา
พัน โต
โดย
หนึ่งพัน บาทเนาะพี่น้อง
โดย
ก็เป็นเงินทางแม่อยู่ทางฮ่องกงเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าจะอ่านราย
โดย
สองสองล้านเอ็ด
ชื่อเพิ่น เพิ่นก็ว่า
โดย
ร่วมขึ้น
ประมาณรอดนี่ทำได้ราคา
ร่วม ร่วมขึ้นบ้านใหม่เนาะ
โดย
ก็ประมาณ หกแสนห้าหมื่น นะพี่น้อง
โดย
ก็มื้อหน้าสิเอามาให้เพิ่นคลิปหน้าว่าซั่นซะ
โดย
เจ้าก็ไปซื้อข้าวปุ้นเนาะอ่าไปซื้ออันน้ำข้าวปุ้นข้าวปุ้นแล้ววะ
โดย
ค่า
แม่น
สร้างต่างหากสีต่างหากได้พี่น้อง
อืม ข้าวปุ้นนี่ประมาณ สามถึงสี่ แสน พวกน้ำพวกในก็
อันนี้เป็นของกลาง
อ่าให้เจ้าไปจัดการเองละ
โดย
อ่าเนาะ
เอารอทำเบิ่งก่อนสุดท้ายแล้วพี่น้อง
โดย
เอา
โลห้าหกแสนก็
สำหรับคลิปนี้มาพรก็สิได้ขอตัวจบคลิปก่อนนะพี่น้อง
อันนี้
ไม่ได้ว่าติดตาม อี พี ต่อไปเนาะ
โดย
เอาละแม่คำตาไปก่อนเด้อ
สบายดี
อ่า
เออหกแสนมันมันไปทาแล้วมันสมอง
คักอะไรนะ
มาหมอแล้วก็มันเฮยเนาะตายสีตายว่าทำละ
ตาย ดีมันจาง
เศร้าไปเลยได้พี่น้องเอ้ย
ก่อนคอโตจบคลิปเนาะพี่น้องหมอพรกับสิพามาเบิ่ง ทุ่งไห่ทุ่งนาก่อน ฮะ มื้อนั้นมื้อนั้นเห็นสุกอยู่แถวนี้เนาะพี่น้อง ก็เกี่ยวเรียบร้อยเนาะ ก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ล้วนมีการเปลี่ยนแปลงนะพี่น้อง เปลี่ยนแปลง แล้วก็กลับวนมาคือเก่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไปทุกสิ่งทุกอย่างนะพี่น้อง อ่า คำว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนี่สำคัญหลายนะพี่น้องบ่มีที่หยังที่อยู่คงที่เนาะเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
โอ้ยคนตกสักพักไม่นานกัน
อ่า โอ้มืดพ้นมาอีกแล้ว น่าจะตกอีกแล้วเมื่อวานนี่ผ้าแมบเหลื่อมโอ้แถวนี้เนาะแห้งเลยทีเดียวประพรกา ติดผลประมาณชั่วโมงหนึ่งอยู่ในซนอยู่ในเฮือนของเพิ่น พอดีผ้าเมื่อรถรถไปโตนขุมตาลังแตกรถมอเตอร์ไซค์นะพี่น้องโอ้ยว่า คำบอกฟ้าวเนี่ยเฮ็ดให้คนเกิดอุบัติเหตุ ประพรฟ้าวนะสาเหตุที่ฟ้าวนะปบฝนแข่งฝนเมื่อเด แล้วก็ ผ้าแมบเหลื่อมเนี่ย ก็เลยปบผ้าแมบเหลื่อมเนี่ย เมื่อวานเนี่ย เอาเลยนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ประพรก็จะได้ขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะพี่น้องกับพี่แต่ว่าติดตาม อี พี ต่อไปเด้อ อี พี ต่อไปก็สีมอบเงินมอบคำให้เพิ่นนะพี่น้อง อ่าเงินทางแม่ฮ่องกงฮะละเดี๋ยวประพรจะอ่านรายชื่อเพิ่นมื้ออื่นเนาะ ไปก่อนนะพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงกว่าๆแล้วเนาะ เอาพี่น้องไปก่อนเด้อ